จริงๆก็พูดหลายครั้งก็คงต้องพูดอีกรอบครับว่าวันนี้สิ่งที่ศาลฎีกาตัดสินเนี่ยมันมีผลต่อ 35 แปลง มันไม่รวมตรงที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับมันไม่รวมที่สนามช้าง International Circuit มันไม่รวมสนามฟุตบอลและไม่รวมที่ของประชาชนอีก 995 ราย ซึ่งคณะกรรมการที่ไต่สวนเนี่ยเขาก็สรุปออกมาแล้วว่าที่ดินตรงนี้ที่มีข้อพิพาทเนี่ย ยังเป็นของประชาชนเอาว่านะตั้งแต่วันนี้นะครับมันยังไม่มีเรื่องการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่มีอยู่แล้วว่าเราจะต้องเปลี่ยนตารางการแข่งขันหรือเราต้องยกเลิกรายการใดๆณวันนี้มันยังไม่มีนะครับดอนน่าเคยถามเราเรื่องนี้ตั้งแต่มีข่าวเมื่อหลายปีที่แล้วครับเราก็อธิบายตามข้อเท็จจริงไปว่าคำพิพากษาต่างๆนานาที่ผมได้พูดไปเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับที่แปลงนี้นะครับดอนน่าก็จบเขาก็ไม่ได้ถามอะไรซ้ำยิ่งมาราธอนเนี่ย 100% เพราะว่าในพื้นที่ที่วิ่งเนี่ยเราใช้จุดสตาร์ทคือที่ช้างเซอร์กิต นะครับแต่ว่าสมมติเราใช้คำว่าท่าเหมือนเดิมถ้าสมมติตรงนี้ตรงที่เรายืนอยู่อยู่ๆจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแล้วบอกว่าใช้ไม่ได้เราก็ยังสตาร์ทที่เดิมได้เพียงแค่เราเปลี่ยนเส้นทางการวิ่งนะครับผมไม่คิดว่าการรถไฟจะยึดถนนหลวง ที่เส้นทางวิ่งผ่านเพราะฉะนั้นมาราธอนเรายืนยันว่าจัดได้ 100% เหมือนกันครับ